ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะมาตามกันนะครับลาวพัฒนากันอาจจะล่าช้าไปนิดนึงว่าเป็นหยังพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เดินทางกันไปหันไปนี่ก็เลยบ่ใครมีเวลานะครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับผม เอากันมืดๆเลยพี่น้องเพราะว่าฝนฟ้าครึ้มกันนะครับ วันพุธที่หกกันนะครับกันยายน นะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ อ่ะลาวพัฒนากันนะครับ นะครับลาวพัฒนากัน อ่ะปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะปู่ศูนย์เจ็ดกันนะครับ เอาพี่น้องไม่ต้องเบิ่งดอกผลหวยออกนะครับมาเบิ่ง หลักฐานรถพี่น้องเนาะนะ นี่ครับหลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับวันที่สี่วันจันทร์ที่สี่ที่ผ่านมากัน นะครับของปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ปู่ศูนย์เจ็ดไทยบนหกคู่ให้ล่างหกคู่นะครับงวดที่ผ่านมา ให้วิ่งบนหนึ่งนะครับวิ่งบนหนึ่ง นะครับบ่เข้านะครับเลขวิ่งบ่เข้านะครับ เลขวิ่งไม่เข้านะครับ จับคู่นะครับ ข้างบนออกนะครับเอาเบิ่งกบคู่กันไปนำผลออกกันนะครับ ผลออกกันนะครับ ผลออก แปดเก้าเก้านะครับบ่มีนะครับเก้าเก้าไม่มี ส่วนล่างนะครับส่วนล่างให้วิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดเลขวิ่งก็บ่เข้านะครับพี่น้อง เลขวิ่งเจ็ดก็บ่เข้านะครับ แต่จับคู่นะครับ เขาตัวกลับนะครับผม ปูให้ แปดเจ็ดนะครับเอ้ยแปดเก้านะครับแปดเก้าแต่ออกเก้าแปดนะครับนี่ออกเก้าแปดเด้อ เก้าแปดปูให้ตัวกลับ แปดเก้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาอยู่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับถือว่าเขานะครับเนาะเขาตัวกลับนะครับ อ่ะทีนี้มาเบิ่งกันนะครับของมือนี้นะครับของมือนี้นะครับ มือนี้ปูแยกบนแยกล่างคือเก่าหั่นล่ะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่านะครับเนาะ เอา นะครับ ปูให้วิ่งรูดบนนะครับ วิ่งรูดบน แปดตัวเดียวนะครับแปดตัวเดียวแข่งๆกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วิ่งรูดบน แปดตัวเดียวนะครับ เอาจับคู่พี่น้องจับคู่ อ่ะปูจับคู่ก็มีแปดสาม นะครับ แปดสี่ แปดเก้านะครับ แปดสามแปดสี่แปดเก้า นะครับ อ่ะก็มีเก้าสาม นะครับ เก้าสี่ อ่ะ โมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี สามสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่านี่ครับบนหกคู่นะครับให้วิ่งแปด มีแปดสามแปดสี่แปดเก้า เก้าสามเก้าสี่สามสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมโมเบิ่งง่วงเบิ่งอย่างนี้เนาะ อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาวิ่งกันต่อพี่น้องอ่ะวิ่งรูดล่างกันนะครับ วิ่งรูดล่างกันนะครับ วิ่งรูดล่างเด้อนะครับ สองครับผมวิ่งรูดล่างสองตัวเดียวนะครับของปูศูนย์เจ็ดนะครับ เอาเวลาแอดเขียนจะเอียงนิดนึงเลยพี่น้องเด้ออย่าฟ้าแคปหน้าจอกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะตั้งตรงให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันอยู่นะครับเนาะ ตอนเขียนนี่ก็เอียงนิดนึงขอโทษขออภัยหลายนะครับ เอาจับคู่มาเบิ่งจับคู่กันที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งจับคู่กันนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสองกันนะครับ เอาไปกันต่อเลยพี่น้องที่ นะครับคอยคุยคอยเบิ่งไปนำกันนะครับเพิ่งจะได้หกนาทีเท่านั้นนะครับ เอา สองมานะครับ สองมาก็มีสองห้า นะครับ สองหกนะครับ นะครับสามหกกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ ของปู่ศูนย์เจ็ดกันนะครับ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นบ่มีตัวเน้นนะครับแต่ว่าเด่น บนเด่นแปด ล่างเด่นสองนะครับ เอาให้เบิ้งควบคู่กันไปนะครับของปู่ศูนย์เจ็ดกันนะครับ เบิ้งควบคู่กันไปเด้อ นะครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ นะครับ เอานี่ของเก่านะครับของเก่านั่นของใหม่ของงวดวันจันทร์ที่ผ่านมา อ่าของวันพุธนะคือเมื่อนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของปู่เข้าตัวกลับล่างนะครับออกเก้าแปด ปูให้แปดเก้านะครับ วันนี้ปูก็ให้หกคู่ อ่าล่างหกคู่คือเก่าแหละพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้แคปหน้าจอกันเอาไว้ที่นี่นะครับบ่มีตัวเน้นเด้อบ่มีตัวเน้นนะครับ เอาแอดจะอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพิ่งได้เจ็ดนาทีเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอาปูให้วิ่งบนแปดนะครับปูให้วิ่งวิ่งบนแปด จับคู่ก็มีแปดสาม แปดสี่ แปดเก้า เก้าสามเก้าสี่สามสี่นะครับคือบน หกคู่นะครับ ส่วนล่างปูให้วิ่งสอง เด่นสองนะครับ จับคู่กับหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง สองห้าสองหกสามหกกันนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับชอบค่อยเอาเด้อบ่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางกันนะครับ แนวทางลาวพัฒนากัน นะครับ เอาสุดท้ายขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคโชคมันมัน กันนะครับ กับลาวพัฒนามือนี้นะครับขอให้โชคมันกัน ครับผม